สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ หกโมงเย็นกว่าๆนะ วันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ในเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ เขาก็มีการจัดงานกัน ชื่องานว่าโขนนะคะ จัดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจันทรเกษมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานกันนะคะ อ่า นี้เราก็มาถึงตลาดหัวรอแล้วนะคะ ฝั่งนู้นไหม ตลาดฝั่งนู้นตลาดหัวรอ เดี๋ยวเราก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า เราก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะสำหรับที่จอดรถนะคะ เราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นตลาดหัวรอนะคะ ขวามือนี่ก็จะเป็น อ่า ในส่วนของเรือนจำเก่านะคะ ตอนนี้ก็แปลสภาพเป็น อ่า ตัวคาเฟ่ไปแล้วเนาะ เราก็เดินเลาะริมกำแพงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะทางเข้าร้านอาหารเรือนพัสดี แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นร้านคุกคาเฟ่ไปแล้ว เราก็เดินเรียบไปเรียบถนนไปเรื่อยๆนะคะ เลาะกำแพงไปเรื่อย เราก็จะเริ่มเจอป้ายโขนละ แหม เอาละค่ะ เราก็เข้าแถวนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่จุดคัดกรองนะคะ ตามมาตรการโควิดเนาะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตลาดหน้าวังนะคะ วังที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ พระราชวังจันทรเกษมนะคะอ่า ด่านแรกเลยเราก็จะมาคัดกรองอุณหภูมิก่อนนะคะ ก็จะใช้เครื่องในการส-สแกนอุณหภูมินะคะ ก็เป็นดิจิตอลก็ค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ แล้วก็กดเจลล้างมือนะคะ แล้วก็มีจุดเช็คอินนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะ น่าจะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ เราก็เริ่มเข้าสู่งานกันเลย ต้นไม้ก็จะประดับไปด้วยไฟนะคะ สวยงามมากๆเลย ทางด้านนี้เราก็จะมีเป็นบ้านสบายปลิวนะคะ ที่เอาไว้สำหรับ อ่า ใส่ชุดถ่ายรูปได้นะคะ นี่ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นจุดของกำแพงนะคะ ที่คนก็จะมาถ่ายรูปจะเห็นด้านในเนาะ เป็นชั้นๆๆๆสวยงามมากๆ ขวามือที่เห็นก็จะเป็นโซนนั่งทานอาหารนะคะ แล้วก็จุดนี้เลยนะคะ เป็นจุดที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ โขนนะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นอีกจุดที่สวยงามมากจริงๆนะคะ เป็นต้นข้าวที่มีไฟนะคะ ประดับประดาอยู่เนาะ จะมีตัว อ่า ตัวโขนนะคะ ที่เป็นชุดทั้งผู้หญิง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชุดโขนของผู้ชายนะคะ เป็นพระนางนั่นเองนะคะ อยู่สองด้าน สวยงามมากๆเลย อ่า ถ่ายรูปเช็คอินหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะเดินเข้าไปชมโขนกันนะคะ ก็ได้ที่นั่งด้านหลังเนาะ
นั่งดู มาแล้วกองทัพ กองทัพวานอนหนุมาน โอ้ มาแล้วหนุมาน
เด็กนั่งกันนิ่งเลย ดูน้องพงชอบมาก ส่วนน้องปายก็จุกจิก เอาละค่ะ ดูโขนจบเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรทานดีกว่านะคะ มาเที่ยวงานไม่ต้องกลัวอดนะ อาหารการกินเพียบเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานนะคะ เราก็เดินชม อ่า น้องปายอยากทานโรตีนะคะ ก็แวะซื้อซะหน่อย
อ้ามโอ้ โอเค
นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ นอกจากจะมีโขนให้ดูแล้ว เราก็ยังมีอาหารอร่อยๆด้วยนะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นเฉาก๊วยทรงเครื่องนะคะอันนี้คุณแม่อยากจะทานข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ
อืม เขียวแดงมาเลยเหรอ
เดี๋ยวจะเป็นหมากฮอต
อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะคะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนะคะ แล้วก็มีขนม ที่หาทานยากอย่างพวก อะไรต่างๆนะคะ โอ้ตรงนี้เป็นยำ ยำแซบ ยำแซบนะคะ โอ้ สังเกตนะคะ คนขายก็จะใส่ชุดไทยทุกคนเลยนะคะ กุ้งเสียบย่างเนย กระเพาะปลาราดหน้า โอ้ นี่ มีกรอบนะคะ ลูกชิ้นยำ นี่นี่มาดูเจ้าตัวเล็ก มาดูเจ้าตัวเล็ก แล้วก็นี่อันเนี้ยเป็น ข้าวเกรียบว่าวนะคะ โอ้โห รอทานกันร้อนๆเลยนะคะ แล้ว และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ กิจกรรมระบายสีหัวโขนนะคะ ก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักสำหรับเด็กเนาะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้ก็จะเป็น โซนที่ขายหน้ากากนะคะ เป็นหัวโขน
ขายยังไงนะคะ
หลังจากซื้อเสร็จเนาะ พี่ๆเขาก็มีบริการประกอบร่างให้ด้วยนะคะ จะได้ใส่เลย
น้องไม่เอา
นี่น้องเท่เลย
ทศกัณฐ์
นี่ น้อง
ว้า
นี้พี่ปายใส่แล้ว ไป ไปถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ สำหรับงานนี้นะคะ ก็เป็นงานที่ดีจริงๆนะคะ หลังจากช่วงโควิดเนาะ เป็นงานสั้นๆนะคะ ถ้าใครผ่านไปหรือว่าช่วงวันหยุดนี้ไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวงานโขนที่นี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สัตวแพทย์แม่จ๋านะคะ ทั้ง Facebook และ YouTube นะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ